สวัสดีค่ะ สวัสดีมิตรรักทุกท่านนะคะสวัสดีมิตรรักรถบ้านน้องปายทุกท่านเลยนะคะวันนี้นะคะมาพบเจอกับพิมพ์อีกแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะไม่เคยพลาดนะคะที่จะคัดสรรหารถดีๆ มานำเสนอนะคะแล้ววันนี้นะคะไม่ได้มานำเสนอแค่รถนะคะวันนี้นะคะพิมพ์มีโปรโมชั่นดีๆนะคะมาฝากลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะเดือนนี้นะคะออกรถใช้เงินเพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะคะถือแบงค์พันเข้ามา1ใบสามารถ รับรถไปเลย1คันนั่นเองนะคะและโปรโมชั่นในส่วนที่2นะคะทางร้านช่วยดาว 5% หรือว่าขับฟรี 60 วันในรถที่ราคาไม่เกิน 500,000 บาทนั่นเองนะคะและพิเศษสุดๆนะคะสำหรับลูกค้านะคะท่านไหนที่มาจับจองและออกรถรับรถภายในสิ้นเดือนนี้นะคะย้ำว่าสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะคุณนะคะจะได้รับเงินไปเลย 5,000 บาททันทีนะคะในวันที่ท่านมารับรถนั่นเองนะคะวันนี้นะคะพิมพ์นะคะจะพามาดูรถสวยๆแต่ก่อนจะไปดูขออนุญาตนะคะขออนุญาต เช็คเรื่องเอกสารสักหน่อย เอกสารที่ลูกค้านะคะต้องเตรียมมาหากเป็นพนักงานบริษัทนะคะที่มีสลิปเงินเดือนในส่วนนี้นะคะบอกเลยว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากทางร้านคือทางร้านนะคะจะช่วยจ่ายค่างวดฟรีไปเลย1งวดเท่ากับขับฟรีไปเลย45วันนะคะเอกสารที่ท่านต้องเตรียมนะคะคือ1ค่ะบัตรประชาชน2นะคะสำเนาทะเบียนบ้านค่ะ3สลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนหรือว่าใช้เป็นใบรับรองเงินเดือนแทนได้นะคะ4ค่ะ statement ย้อนหลัง6เดือนเท่านั้นเองนะคะ เอกสาร4อย่างง่ายๆแบบนี้จำให้ขึ้นอกขึ้นใจกันเลยนะคะวันนี้นะคะพิมพ์จะพาไปดูรถสวยๆนะคะเป็นรถกระบะที่ใหม่มากนะคะรถเพิ่งเข้ามาเลยทีเดียวนะสำหรับคันนี้เลยค่ะISUZU D-MAX นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2016 นะคะเครื่องยนต์ 1.9 นะจ๊ะ D-MAX X Series คันนี้นะคะพิเศษยังไงความพิเศษของเขาก็คือนี่เลยค่ะโลโก้ Isuzu นะคะจะเป็นสีแดงแบบนี้นั่นเองนะคะมี กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แล้วนะคะ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ไฟ daylight นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของด้านไฟตัดหมอกนะคะและด้านหน้าและรอบคันนะคะจะมีสเกิร์ตทั้งคันเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนของล้อนะคะจะเป็นล้อที่ขนาดใหญ่แบบนี้นะคะจะเป็นล้ออลลอยนะคะล้อจะเป็นสี dark grey แบบนี้หรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะนี่ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวติดกับกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะสัญลักษณ์ Highlander สีแดงแบบนี้นะคะด้านข้างขอบประตูเนาะแล้วก็ในส่วนด้าน ทางขึ้นลงนะคะก็จะมีในส่วนของบันไดแบบนี้นะคะเพื่อสะดวกในการขึ้นลงในการขับขี่ด้วยเช่นกันนะคะ รอบๆตัวรถของเรานี่สวยจริงๆนะคะนี่อยากจะบอกว่าไฟด้านหลังเนี่ยจะมีแบบนี้ ที่ครอบไฟแบบโครเมียมแบบนี้นะคะX Series ของเราเนี่ยมีความพิเศษมากมายเลยทีเดียวนะด้านหลังของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกันชนท้ายนะคะหรือว่าในส่วนของกล้องมองหลังนะเราก็มีนะคะนี่เผื่อใครจะเห็นไม่ชัดนะคะ ด้านหลังของเรารับประกันว่าระบบความปลอดภัยควบคุมถึงอย่างแน่นอนนะคะขอแจ้งหน่อยว่าลูกค้านะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปหากคุณอยากได้นะคะคุณอยากได้รถขับอยากมีรถขี่นะคะคุณสามารถ inbox นะคะติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะเพราะว่าเรานะคะมีบริการไฟแนนซ์นะคะจัดส่งไปเซ็นถึงหน้าบ้านหรือหน้าที่ทำงานนะคะและไม่เสียค่าบริการเลยสักบาทจริงๆนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะพาไปชมด้านในกันบ้างนะคะว่าด้านในของรถคันนี้เนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ ด้านในของเราเนี่ยค่ะ นี่เลยคอนโซลเนี่ยจะเป็นสีดำและในรอบตัวรถนี่จะเป็นสีดำนะคะบอกเลยว่ารถคันนี้นะใหม่มากจริงๆนะคะแม้กระทั่งถุงพลาสติกตรงนี้นะคะนี่ถุงพลาสติกนี่ก็ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ และ X Series ของเราเนี่ยไม่ได้มาแค่สีดำนะเพราะว่ามาพร้อมนี่เลยค่ะ ขนาดพวงมาลัยนะคะยังตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงแบบนี้มีโลโก้ Isuzu นะคะสีแดงแบบนี้นะคะพวงมาลัยนะคะจะมีในส่วนด้านนี้จะเป็นในส่วนของมัลติฟังก์ชันไปแล้วครึ่งหนึ่งเนาะมีการรับสายวางสายโทรเข้าโทรออกได้มีปุ่มโหมดมีปรับระดับเสียงได้นะคะและมาพร้อมตรงนี้เลยนะคะหน้าจอแบบนี้ Color Display MID นะคะคือหน้าจอใหญ่มากนะคันนี้สามารถใช้งานได้สะดวกสบายมากจริงๆนะคะนี่และหน้าปัดนะคะตรงนี้นะคะถ้าเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าปัดเรืองแสงนะคะวันนี้อาจจะไม่ได้เปิดให้ดูเนาะ รายละเอียดรอบคันของเรานี่คือแบบสวยจริงๆนะแม้กระทั่งในส่วนของเบาะนะคะนี่เบาะของเรานะคะอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะเพราะว่าตรงพนักพิงของเราเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ของ X Series อยู่นะคะและเบาะเป็นเบาะหนังนะคะตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะใครอยากได้อยากจับจองเป็นเจ้าของนะคะสามารถเข้ามาหาเราได้ที่นี่รถบ้านน้องปายนั่นเองนะคะ ราคาของเราเนี่ยความพิเศษของโปรโมชั่นนี้มียังไม่หมดนะเพราะว่าเรามีราคาพิเศษ มานำเสนอนั่นเองนะคะ ISUZU D-MAX X Series ปี 2016 เครื่อง 1.9 นะคะ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ อยากได้ราคาแบบไหน อยากได้ผ่อนหนักผ่อนเบาบอกได้เลยนะคะ แต่สำหรับคันนี้นะคะ พิมพ์ให้ผ่อนเบาๆไปเลยนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 659,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้น ย้ำเลยนะคะว่าผ่อนแค่หมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับ X Series คันนี้นะคะ ใครนะคะอยากเป็นเจ้าของอยากจับจองนะคะ สามารถติดต่อพิมพ์ได้ที่เบอร์ 0855829594 นะคะ ขออนุญาตย้ำโปรโมชั่นอีกสักทีนึงเนาะโปรโมชั่นออกรถ 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มีดาวน์ให้ 5% ขับฟรี 60 วันนะคะ ในรถที่ราคาไม่เกิน 500,000 บาท แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะคะ หากจองวันนี้ไปถึงสิ้นเดือนนะคะ และรับรถภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ขอย้ำว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะคะ ท่านจะได้รับเงินทำทุนไปด้วย 5,000 บาทฟรีๆเลยทีเดียวนะจ๊ะ สำหรับวันนี้นะคะ พิมพ์ต้องไปก่อนแล้ว และคลิปหน้ารีวิวรอบหน้า พิมพ์จะพาไปชมรถอะไรนะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ